ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีมิถุน ตั้งใจฟังดีๆนะ ดวงรายสัปดาห์นะครับสัปดาห์หน้านี้สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ไม่ใช่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะอันนั้นเขาเจ็ดถึงสิบเอ็ดเออนะครับสิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ตุลาคม ชาวมิถุนสัปดาห์หน้านี้ถือว่า happy นะ นะครับภาพรวมๆนะครับจากโครงสร้างของดวงดาว นะครับถือว่าชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับวันจันทร์และวันอังคารแม้ว่าจะมีภาระที่ต้องสะสางหลายอย่างในเรื่องของการงาน แต่คุณก็ทำได้สำเร็จอย่างดี นะครับ พอมาถึงอังคารพุธพฤหัสสามวันนี้นะครับติดต่ออะไรก็ตามจะมีคนให้การสนับสนุนและก็ช่วยเหลือ โดยเฉพาะในเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าเรื่องการเงินการทอง นะครับเสาร์กับอาทิตย์ก็ชิวๆสบายๆฉะนั้นบทสรุปตามหลักของโหราศาสตร์ตรงนี้ ของชาวลัคนาราศีมิถุนในสัปดาห์หน้าผมถือว่าดาวก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เออดาวเจ้าตัวยังเป็นเกษตราธิบดีอยู่มันจะมีเฉพาะดาวศุกร์นี่แหละดาวศุกร์ที่มันเดินเป็นอริดาวพฤหัสที่เป็นมรณะ ผมติงและเตือนอย่างเดียวมิถุนฟังชัดๆนะอย่าไปเสือกเรื่องชาวบ้าน นะฮะปัญหาของใครของมันไปแก้ไขกันเอาเองมันจะมาให้เราช่วยอะไรก็พยายามอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องเดี๋ยวมันนำปัญหายุ่งยากมาให้ ต้องบอกชาวมิถุนแบบนี้จริงๆดาวเจ้าเรือนวินาศไปเป็นอาริเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ดีมันหมายถึงปัญหามันถูกแก้ไขไปแต่ยังไงผมก็ต้องบอกไว้บางทีมันไม่ใช่ปัญหาคุณเองอะปัญหาคุณเองคุณแก้ไขเสร็จแต่ปัญหาคนอื่นที่มันมาขอความช่วยเหลือให้นึกให้จำที่แสหมิงบอกว่าอย่าดันหาไปยุ่งเด็ดขาด นะไม่ได้มีอะไรดีหรอกโดยเฉพาะปัญหาที่มันเป็นเรื่องของเงินทองหรือความสัมพันธ์ของคนสองคนเขาอาจจะมาปรึกษาเราเนี่ยพอ เราปรึกษาเสร็จแล้ว นะสมมุติว่าเป็นคู่แฟนกันก็ได้มีปัญหากันมาปรึกษาเรา พอมาปรึกษาเราเสร็จแล้วมันดีกันไอ้กูเนี่ยแหละเป็นหมาหัวเน่าอะไรแบบเนี้ยทำนองเนี้ยนี่ผมพยายามที่จะอธิบายให้ฟัง นะเป็นไกด์ไลน์ก็พยายามอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องในทุกกรณีนะครับส่วนเรื่องอื่นๆนั้นเรื่องเงินคล่องตัวทั้งสัปดาห์ขอให้สบายใจได้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกแบบนี้ว่าในสัปดาห์หน้านี้ชาวพฤษภมีเสน่ห์กับคนที่สูงอายุกว่า ผู้หญิงอาจจะไปมีเสน่ห์กับผู้ชายที่แก่กว่าหลายปีผู้ชายก็อาจจะไปเจอกับผู้หญิงที่มีอายุกว่าก็ได้ที่จะมาชอบพอมาถูกใจแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมนะตามดวงดาวมันก็บอกไว้ประมาณนี้นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีลักษณะดังกล่าวที่มาถูกอกถูกใจกันอาจจะเป็นพ่อมงพ่อไม้แม่มงแม่ไม้อะไรก็ได้แล้วแต่ นะครับฉะนั้นในสัปดาห์หน้านี้ผมสรุปว่าภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีมิถุนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงD podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี